วันนี้แม่จอยพาทุกคนมาชมบรรยากาศของ Cozy Creek Kaoyai ค่ะทุกคน ซึ่งครั้งนี้ที่แม่จอยมาพักนะคะ แม่จอยก็พอดีว่าได้ข่าวมาว่าเขาเปิดโซนใหม่ ซึ่งเป็นโซนรถบ้านทุกคน เดี๋ยววันนี้แม่จอยจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศรถบ้านที่เมื่อคืนนี้แม่จอยนอนค่ะ เน่ทางเดินมาทางนี้นะคะ ตอนแรกแม่จอยก็งงว่าเฮ้ยรถบ้านอยู่ตรงไหนนะคะ เขาก็บอกว่าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเดินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะจ๊ะ โอ้โห จะบอกว่า ดูดีดูดีนะคะตรงนี้จะมี2ห้องนะทุกคนก็จะแยกห้องแม่จอยได้ห้องนี้นะคะ เปิดเข้ามาปั๊บนี่นะ ก็ได้เห็นบรรยากาศนะคะ เขาจะแบ่งแยกเป็นอันนี้เป็นตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นโซนด้านนอกค่ะ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำแยกนะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะจ๊ะ ซึ่งสามารถแช่น้ำอุ่นได้ทุกคน ถ้ามาเที่ยวช่วงหน้าหนาวแม่จอยบอกเลยว่าบรรยากาศฟินเวอร์มากๆนั่นนะแน่นอนนะคะ นี่แม่จอยก็มีการเปิดน้ำให้ลูกด้วยนะคะ เพราะว่าลูกจะมาแช่น้ำตรงนี้นะคะผ้าม่านปิดได้นะคะ ก็จะเป็นการส่วนตัวมากขึ้น เอาไปดูข้างในค่ะ นี่ด้านในนะคะ เมื่อคืนแม่จอยนอนไปแล้วรอบหนึ่งนะจ๊ะ ก็จะยุ่งเหยิงนิดนึงนะ แต่ว่าให้ชมว่าเฮ้ยเข้ามานอนแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะ ใครมาเป็นครอบครัวนะคะ รับประกันว่าอบอุ่นแน่นอนแล้วไม้หอมมากๆเลยค่ะนี่ครบครันนะจ๊ะ เปิดทีวีนอนสบายเลย แล้วเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของอาหารเช้าของที่นี่ค่ะ จองที่นี่ไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีเซตอาหารเช้าให้เราด้วยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไข่กระทะนะคะ หรือว่าโจ๊กนะจ๊ะ แม่จอยก็สั่งเป็นไข่กระทะนะคะ แล้วก็โจ๊กมาด้วยกันนะนี่บรรยากาศนะคะ ใครไม่ได้มาพักที่นี่นะคะ สามารถเข้ามาชมบรรยากาศคาเฟ่ แล้วก็สั่งเค้กสั่งกาแฟอะไรแบบนี้ที่นี่ทำอร่อยนะจ๊ะ เค้กอร่อยมาก ลูกชายบอกว่าอร่อยมากๆเลยหม่าม้านะ นี่อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ ใครไม่ชอบห้องแอร์ก็มานั่งชมบรรยากาศนะคะ ด้านนอกได้นี่นะ เดี๋ยวเราลองนี่ตอนระหว่างนี้นะคะ แม่จอยก็รออาหารค่ะ แม่จอยก็เลยมาเก็บบรรยากาศนี้ค่ะ ไข่กระทะไข่กระทะอร่อยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของโจ๊กค่ะ คือดูเหมือนไม่เยอะแต่ว่าเยอะมากและอิ่มมากนะจ๊ะ นี่น้องเหมียว PR ตัวใหม่ของร้านนะคะ ใครนะคะที่แบบว่าคิดว่าเอ้ยมาเขาใหญ่จะพักที่ไหนนะคะ แม่จอยก็แนะนำที่นี่เลยนะจ๊ะ Cozy Creek Kaoyai บรรยากาศจัดเต็มมากๆ แล้วก็อบอุ่นมากๆด้วยเช่นกันนะคะเน่นะ ใครมามีโอกาสนะคะ ก็แม่จอยแนะนำมานะคะ แล้วแม่จอยก็ครั้งต่อไปถ้าแม่จอยมาที่นี่อีกนะคะ แม่จอยก็จะมาพักที่นี่แหละนะ